งานหยาบแล้วครับ <laughs> ตรงนี้มันลึกเกิน จะเอารถไถลงมาสูบน้ำอีกรอบนึงครับ แซม อ่ะ มา ฮะ สูบลงก่อนบ่ โอ้ เอาผาน เอาผาน เลย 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 ถอยเลย โอ้โห อ้อยเขากระจายครับ แดม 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 โอ้ แดม ฮู้ เดี๋ยวให้ลบดันผานมา เกาะผานให้หน่อย เออ แมคโครอยู่ใกล้ กลัวอะไร ถอยอีกเลย
เอาสายพานมาวัดนะ